เวลาเราแยกไข่แดงแล้วนะคะ เรานำไปแช่เย็นแล้วเราจะช่วยให้เราชุบได้ง่าย แล้วก็จะติดได้ดี ค่อนข้างที่จะ ได้เนื้อของไข่ไปเกาะตัว ถั่วกวนได้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็เตรียมขนม นะคะ เตรียมเมนูสำหรับ ส่งให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้นะคะ เรานึ่งถั่วกัน ถั่วเนี่ยมันจะเป็นถั่วซีกนะคะ1ถุง ถุงหนึ่งก็คือน้ำหนักเขา375 กรัมนะคะ เราแช่น้ำแล้วก็นึ่งหน่องก็นึ่งด้วยเตา นึ่ง แบบไฟฟ้านะคะ นึ่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะบาน มันจะน้ำหนัก มันก็จะชุ่ม มันก็จะขึ้นเป็นเท่าตัวหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ 750 กรัมนะคะ หน่องมีขนมส่งอยู่ หลายรายการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะ ขนมหม้อแกงนะคะ เพิ่งเสร็จ เพิ่งเอาออกมาจากเตาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหม้อแกงถั่ว หน่องก็จะใช้ถาดฟอยล์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ขนม เม็ดขนุนนะคะ บะจ่าง เดี๋ยวน้องเร่งไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมง บะจ่างเวลาอันเนี้ยชุดนี้จะส่งต่างรัฐ เดี๋ยวเราจะต้องใส่แช่แข็งก่อนฟรีซก่อนที่จะจัดส่ง บะจ่างก็เหมือนกันก็จะต้องฟรีซนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บให้เขาแบบว่ารักษา ความสดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ฝอยทองของลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ หน่องจะมีอยู่2ราคานะคะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะคะ ที่เป็นกระป๋องกลมๆแบบนี้นะคะ จะเป็นกระป๋องแบบ ขนาด8ออนซ์นะคะ เราก็ใส่ ฝอยทองนะคะจำนวน1ขีด จริงๆมันอาจได้เต็มที่ขีดครึ่งนั่นแหละ แต่ว่าเวลาหน่องขายฝอยทองนะ แต่ดั้งแต่เดิมหน่องก็จะเป็นฝอยทองที่จัดเป็นแพรสวยๆเนาะ แต่พักหลังเนี่ยบางทีลูกค้าเขาก็เหมือนจะเอาไปตกแต่งทำเค้กทำอะไรเงี้ยหน่องก็จะยีเส้นให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ พอเวลาเราทำแบบนี้แล้วมันเหมือนสะเด็ดน้ำเชื่อมออกได้เยอะมากกว่าที่จับอยู่ในแพรหน่องก็เลย ส่วนใหญ่หน่องก็จะจัดให้ลูกค้าประมาณนี้นะคะ อย่างชุดนี้ก็จะเป็นกล่องละ10เหรียญก็2ขีดนะคะ ก็ เราจะเซฟพื้นที่ได้ลูกค้าเขาสั่งหน่องเป็นเม็ดขนุนนะคะ กับฝอยทอง หน่องก็จะใส่ถุงที่มันเป็นซองบับเบิ้ลนะคะ ก็ค่าชิปปิ้งแค่8เหรียญนิดเดียวนะคะ ซึ่งราคาไม่แพง ถ้าเกิดว่าเราใส่กล่องแบบนี้นะคะ มันก็จะต้อง จำนวน2ขีดแล้วมันต้องใช้2กล่องลูกค้าสั่ง ฝอยทองนะคะ แล้วก็เม็ดขนุน เม็ดขนุนน้องจะใส่กล่องแบบนี้นะคะ กล่องละ8เหรียญนะคะ ก็จะมี20ลูกนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวน้องค่อยไปทำเม็ดขนุน แล้วก็ มีบะจ่างนะคะ ขนมเปี๊ยะลูกใหญ่ ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะคะ <laughs> เราก็ทยอยกันไปนะคะ ชีวิตแม่ค้าเนาะก็ประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่ก็จะนอนดึกนอนสว่าง ขอให้ของเสร็จก็จะโอเคนั่นแหละนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขนมชนิดถัดไปนะคะ ที่หน่องจะทำนะคะ เม็ดขนุนนะคะหน่องทำไม่เยอะ เม็ดขนุนเนี่ยก็จะมี ทั้งหมด5ชุดนะคะ ชุดหนึ่งถ้าเป็นแบบปกติที่หน่องขายก็จะเป็นแบบว่า20ลูกนะคะ ราคา8เหรียญ ก็ขายมาราคานี้ตลอดเลยนะคะ ก็ไม่เคยขึ้นราคา นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ เวลาเราปั้นตัวเม็ดขนุนเนี่ยใช้ถุงมือใส่แล้วมันจะดีกว่ามือล้วนๆ เพราะว่ามันจะติด เนื้อของถั่วกวนมันติดมือเราค่อนข้างจะแบบว่า <laughs> ปั้นไม่กี่ลูกก็ติดแล้วนะคะ อันนี้นะคะเม็ดขนุนน้องต้องบอกก่อนจริงๆสูตรดั้งเดิมเขานะคะ เขาจะต้องใส่มะพร้าวขูดขาวเข้าไปด้วยนะคะ สูตรดั้งเดิมแบบโบราณเลยนะคะ โบราณจริงๆเลยตามตำราของ อาจารย์แบบว่าที่เทคโนโลยีราชมงคลเนาะ ก็จะต้องใส่มะพร้าว แต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่ คือลูกค้า สมัยน้องขายเม็ดขนุนแรกๆนะ ปีที่ขายขนมแรกๆปี 2014 ลูกค้าไม่ชอบ <laughs> ลูกค้าบอกว่าอย่าผสมมะพร้าวอีกนะอะไรประมาณนี้ คือเขาไม่ชอบ คือเขาคงไม่ชอบนั่นแหละ แล้วเขาก็อาจจะไม่คุ้นเคยนะหน่องคิดว่าลูกค้าคงไม่คุ้นเคย เพราะว่า ปกตินะปัจจุบันถ้าเรา ไปซื้อเม็ดขนุนเนาะ ที่ไหนๆเขาก็ไม่ใส่มะพร้าวแล้ว แต่หน่องชอบที่ใส่มะพร้าวแหละ แต่ก็ในเมื่อเราทำขายเราก็ อันนี้ก็คือหยวนหยวนกันได้ก็ตามใจลูกค้าแล้วก็คือก็เลยไม่ได้ใส่มะพร้าวนะคะ ทีนี้สูตรของเม็ดขนุนเนี่ย ก็คือ สูตรตัวเดียวกับที่หน่องกวนลูกชุบกวนถั่วนะคะ ถั่วกวนนั่นแหละ สูตรเดียวกับที่ทำ ไส้ขนม เปี๊ยะนะคะ ปั้นให้แบบว่ากดแน่นๆนะคะ จับแน่นๆก่อนแล้วค่อยคลึงเพื่อให้เนื้อเขาแบบว่าเนียนนะคะ ตอนนี้หน่องก็แยกไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เคล็ดลับนะคะ ไข่ที่ต่างประเทศเขาไม่ค่อยสดเนาะ ไข่เขาก็คือ เวลาเราแยกไข่แดงแล้วนะคะ เรานำไปแช่เย็นแล้วเราจะช่วยให้เราชุบได้ง่าย แล้วก็จะติดได้ดี ได้เนื้อของไข่ไปเกาะตัว ถั่วกวนได้มากๆนะคะ ไม่ได้เคยเอาไข่ไปแช่นะ แช่เย็นนะ ไม่เคยเลย เพราะว่า ถ้าเวลาเราจะมาทำเราก็จะแบบใช้อุณหภูมิห้องเนอะ แยกไข่เสร็จสรรพแล้วก็ชุบๆไป ชุบตัวที่เม็ดขนุนที่เราปั้นไว้เนี่ย ก็พอมาสังเกตว่าไข่เขาค่อนข้างเหลว เหลวก็คือเขาก็ไม่มีความข้น มันก็ไม่เกาะเนื้อถั่วนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยจริงๆนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ลองเอาไปปฏิบัติ ลองไปดูนะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย ส่วนผสมต่างๆ มันก็จะผิด มันผิดพื้นที่อะเนาะ มันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอะเนาะ มันก็ <laughs> เราก็ต้องปรับ แก้ไขกันไปตามสถานการณ์นะคะ หน่องก็ทำแบบนี้นะคะ มาตลอดเลย ก็โอเคใช้ได้นะคะ นี่นะคะ พอเราปั้นไปสักพักหนึ่งก็เริ่มแล้ว พอถั่วติด อย่างเงี้ยติดที่ถุงมือเราต้องไปล้าง แล้วถ้าเป็นมือเนี่ยมันจะติดไวมาก ถ้าเป็นที่มือเนี่ยถั่วจะจับไวมาก ปั้นได้ 3-4 ลูกก็ ถั่วเกาะแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้องไปชุบนะคะ เดี๋ยวเราก็ รอบ๊ะจ่างกัน <laughs> รายการถัดไป บ๊ะจ่างกับขนมเปี๊ยะสิ หน่องยกยอดมารวมกันจริงๆบ๊ะจ่างหน่องรับออเดอร์ลูกค้าไปแล้ว แต่ก็คือ รับไปก่อนหน้าขนมเปี๊ยะ แต่ว่าเราทยอยอย่างรอบที่แล้วส่งขนมเปี๊ยะ ในรัฐโคโลราโดเนาะ ทีนี้ก็เลยทำควบกันเลย2อัน 2ชนิด แล้วก็มีลูกค้าขาประจำที่เขาสั่ง เม็ดขนุนกับ ทองเม็ดขนุนกับฝอยทองนะคะ หน่องก็ต้องทำก็คือกลายเป็นว่าหลายอย่างหลายขนาด หลายอย่างหลายขนาดมันก็จะล่าช้าแล้วก็ <laughs> ชะตากรรมเดิมนะคะ ก็ต้อง น่าจะอยู่ยันสว่างนั่นแหละ ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวไปจัดการ เม็ดขนุนนะคะ ไข่ตอนรอออกมาจากตู้เย็นเขาก็จะข้นๆนะคะ หน่องไม่เคยลงคลิปวิดีโอที่สอนทำเม็ดขนุนเลยนะคะ เพราะว่าเห็นว่าในวิดีโอเขา <laughs> ก็มีเยอะแยะนะคะ หลายๆช่อง YouTube เขาก็ทำกันเนาะ ก็น่าจะเป็นเบสิกที่ทุกคน รู้กันอยู่แล้ว หน่องก็เลยปล่อยไป ไม่ได้ทำ อันนี้นะคะก็ ใช้ช้อนตัก แล้วก็ตัก ใส่ในน้ำเชื่อมที่เขาไม่ ไม่เดือดนะคะ ไม่เดือดมาก อย่างอันนี้ได้แล้วตั้งแต่แรกหน่องลองเทสน้ำเชื่อมดูนะคะ เดี๋ยวน้องเอาขึ้น เราก็ต้องมีน้ำเชื่อมต่างหากเอาไว้ล้างนะคะ ล้าง ก็แล้วแต่ถนัดเนาะ เอาเป็นว่า ตามถนัด แต่ที่หน่องคุ้นเคยสุดหน่องก็ใช้ช้อนตักนั่นแหละ ตักมันก็จะไว ก็ใส่ตัว เนี่ยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตัก แล้วก็หยอดหยอดเบาๆนะคะ หยอดลงไป ไฟก็ นิ่งๆนะคะ ไม่เดือด ไม่ให้เดือด ไม่ให้น้ำเชื่อมเดือดนะคะ สังเกตไหม อันนี้นะคะ เขาจะไม่มีย้อยๆยาวๆนะ ตรงเนี้ยที่เราใช้ไม้จิ้มอ่ะ แต่มันช้าไง แต่มันก็สวยดีนะคะ ที่ใช้ไม้จิ้มนะคะ เดี๋ยวน้องทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะจิ้มน้อยๆไม่เยอะ จิ้มไม่ลึกอะนะคะ จิ้มเนื้อ จิ้มตัวเนื้อถั่วกวนนะคะ ที่เราปั้นแล้วนะคะ ไม่ลึก มันก็ จะแบบว่า ปล่อยเขาลงมาในหม้อน้ำเชื่อมได้ง่ายนะคะ เอาวิธีเดิมแล้วกันเนาะไวเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องเร่ง ขนมอีก2ชนิดให้เสร็จนะคะ นี่มัน <laughs> จะใกล้สว่างแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน จริงๆใช้ช้อนตักหยอดมันก็ไม่ได้เลวร้ายมันก็ไม่ได้แบบว่า แย่ซะทีเดียวนะคะถ้าเรารู้จักหยอดนะมันก็จะได้เม็ดขนุนที่เขา มีปีกขอบข้างนอกนะคะ รอบๆเนี่ยค่ะมันจะได้ขอบสวยงาม น้องเห็น คนรุ่นเก่านะคะสมัยที่น้องเรียนตอนที่เรียน ทำขนมไทยนะคะตอนสมัยปวชนะ เขาจะจับ ครูที่สอนนะเขาจะให้จับใช้นิ้วจับเลยก็คือจุ่มไปในนี้แล้วก็เอานิ้วจับขึ้นมาเลยหน่องไม่ถนัดนะคะ แล้วก็ คือมันดูเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแล้วมันก็คือเราก็ไม่ถนัดมืออ่ะเหมือนอย่างทองหยอดนะคะเขาก็จับเขาที่เขาใช้กวาดเนี่ยเขากวาดขอบแป้งนะแป้งทองหยอดแล้วก็ดันหยอดดันหยอดนะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นทองหยอดที่เพื่อนๆเห็นที่หน่องสาธิตในวิดีโอนะคะก็จะเป็นแบบที่หน่องทำหน่องก็ฝึกด้วยวิธีของหน่องที่หน่องถนัดแล้วพักหลังๆหน่องก็เห็น ในช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะเขา ก็ทำประมาณแบบวิธีที่หน่องทำเพราะว่าแรกๆที่หน่อง หัดทำทองหยอดหน่องก็ดูค้นคว้านั่นแหละเพราะว่าแบบที่เราเรียนน่ะเราทำไม่ได้ สมัยเรียนตอนเรียนค่ากรรมทำไม่ได้เลยก็คือ คือมันก็ หน้าตาไม่สวยอะ่ะเป็นทองหยอดที่ไม่น่ากินสักเท่าไหร่ นะคะ นี่ก็ มีอีกวิธีหนึ่งที่เขาใช้ก็คือเขาใช้ด้ามช้อน ตัวช้อนของ ช้อนตามมาลายนะคะแบบนั้นนะคะก็ไม่ถนัดอ๋องก็ไม่ถนัด สุดท้ายแล้วเราก็มาฝึกของเราเองได้ด้วยวิธีที่เราเคยลงในวิดีโอนะคะเดี๋ยวต้องแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ทีนี้มา ทำเม็ดขนุนกันต่อ มุมที่มันแน่นๆ เราก็เขี่ยหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยว เราจะได้ใส่เพิ่มเข้าไป ตอนนี้ไข่มันข้นมากๆเลยค่ะ ถ้าไข่เหลวมากๆเขาจะไม่เกาะ ตัวไหนเขาเรียกว่าอะไรนะคะไม่เกาะเนื้อถั่วกวนนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวน้องขอตัวไปทำส่วนที่เหลือนะคะไม่ว่าจะเป็น ขนมเปี๊ยะหรืออื่นๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตนะคะตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะหน่องก็จะทำบะจ่างนะคะก็จะมีใบไผ่เนาะที่เราเตรียมแช่ไว้นะคะตัดเลยค่ะตัดขอบตรงนี้นะคะ เครื่องปรุงเนี่ยหน่องต้องบอกก่อนว่าหน่องจะแยกประมาณนี้นะคะรวนหมูนะคะ พริกไทยนะคะพริกไทยเนี่ยหน่องจะใช้ทั้งดำแล้วก็ขาวเลยนะคะสีดำสีขาวค่ะแล้วเราก็โขลกหยาบๆประมาณนี้นะคะนี่ค่ะโขลกไปใช้ไปนะคะเราจะไม่ทำไว้ก่อนเพราะว่ากลิ่นเขาจะไม่อยู่ทนนะคะถ้าเกิดว่าเราทำพริกไทยป่นนะคะโขลกไว้ก่อนเนี่ยไม่โอเค เครื่องปรุงหน่องก็จะเป็นประมาณ 7-8 อย่างนะคะก็จะมีไข่เค็มมีกุนเชียงนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะเผือกกวนค่ะ พุทราเชื่อมนะคะ กุ้งไซส์ใหญ่นะคะกุ้งไซส์ใหญ่เนี่ยก็คือ เราจะเอาไว้ใส่นะคะให้เพื่อนๆ ได้มี texture นะคะได้ทานกุ้ง แบบที่เป็นตัวๆนะคะหน่องก็จะโปะไปต่างหากเนื่องจากว่าเราจะมีกุ้งไซส์ขนาดกลางนะคะตรงนี้นะเราต้องล้างน้ำก่อนนะคะตอนเราเอาไปผัด นี้กุ้งตัวนี้นะคะก็จะโปะหน้านะคะเพิ่มขึ้นไปให้รสชาติเขามี texture ยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นแปะก๊วยกับ ตัวเห็ดหอมนะคะเห็ดหอมก็จะเป็น หัวน้องก็จะทอดไว้แปะก๊วยนี่คือทอดคั่วให้เขาแบบว่านัวนะคะให้หอมนะ ส่วนเห็ดหอมหั่นสไลด์แบบนี้ก็จะเอาไว้ผัดกับข้าวนะคะ เหมือนกับตัว ถั่วนะคะ ถั่วลิสงเหมือนกันหน่องก็แช่น้ำนะคะแล้วก็ไปผัดกับข้าวนะคะผัดในข้าวเหนียวนะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาเราจะห่อนะเราก็จะเซตเครื่องปรุงไว้นะคะ ที่เราใส่ก็คือตัวหน้าเขานะคะ ก็จะมี 6-7 อย่างนะคะ มีหมูมีเห็ดหอมเป็นหัว มี พุทราเชื่อมนะคะ มีกุนเชียง มีไข่เค็ม มีแปะก๊วย มี เผือกเชื่อม มี 7 อย่าง ไข่เค็มต้องใส่เต็มใบเลยนะ ไม่ผ่าครึ่งนะคะ <laughs> ก็พอเราทำเครื่องปรุงเสร็จแล้วเนี่ย สูตรสำคัญของเราก็คือจะมีตัวนี้นะคะ ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว ตราเด็กสมบูรณ์นี่แหละน้องก็ใช้ประมาณเนี้ยเกลือไม่ใส่เลยนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่เกลือเลย เดี๋ยวน้องจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็จะมีสูตรที่หน่องทำบะจ่างไว้ตั้งแต่สมัย ลง คลิปวิดีโอแรกๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เวลาเราผัดข้าวเสร็จแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน่องก็จะแยกเซตเอาไว้เนี่ยค่ะ เป็นชุดๆเลย เดี๋ยวน้องจะไปห่อต่อนะคะ จะได้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้แพ็คขนมส่งลูกค้ากันนะคะ นี่ก็ จะได้เอาไปแช่แข็งก่อน เวลาเราจะจัดส่งต่างรัฐเนี่ย เราจะนำไปแช่แข็งก่อนนะคะ